เจริญพรในโอกาสที่เดินทางมาบอกบุญ ที่บ้านหองแซง อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น บ้านของหลวงพี่จบ หลวงพี่โอ หลวงพี่สมปองทั้งสามรูปซึ่งอยู่อำเภอพลนั้นได้ไป จำวัดอยู่ที่วัดนางามตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา นะทั้งสามรูปก็มีโอกาสได้เดินทางมา เยี่ยมโยมแม่นะมาเยี่ยมครอบครัว อของ ญาติญาติโยมโยมญาติธรรมทั้งหลาย นะแล้วก็มีโอกาสมาบอกบุญนะกับ น้องสาวของหลวงพี่โอซึ่งเป็น สารวัตรกำนันนะ มาครั้งนี้ก็นำซอง ผ้าป่ามาจำนวนหกร้อยซองนะเพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้แจก กับหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านในตำบล ในตำบลนี้นะไม่รู้ว่าอำเภอพลตำบลอะไรเนาะก็ไม่ได้ถาม ก็มาถึงเพลพอดีนะโยมแม่โยมพ่อก็นำภัตตาหารเพลมาถวายแล้วก็มีการพิธีถวายอย่างถูกต้องตามศาสนาพิธีซึ่งชาวพุทธปฏิบัติมานะก็เป็นบุญเป็นกุศลให้กับญาติโยมนะก็คลิปนี้นะก็ขอ เจริญพรแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจริญพร